Record on this computer สวัสดีครับเพื่อนๆสาธิตนะครับ ก็วันนี้ก็มากันพร้อมหน้าพร้อมตานะครับ มี เหมียว มีชองนะครับ มีอุ้ยนะครับป้าแอ๋วนะครับจ๋านะครับ แล้วก็บีนะครับ ก็ วันนี้ก็จะมา เล่าให้พวกเราฟังมาประชาสัมพันธ์นะครับ โครงการบุญอีกโครงการหนึ่ง นะครับ โครงการนี้ก็เริ่มจากการที่อุ้ยแล้วก็แม็กนะครับ แล้วก็เหมียวเขาก็คุยกันว่า อยากจะไปถวายพระพุทธรูปตามวัด นะครับ แล้วเขาก็มาถามว่าเต๋ามีความเห็นยังไงมั่งนะครับ ผมก็เพิ่งจะพาญาติธรรมเนี่ยไปถวายพระพุทธรูปที่หนองคายมาเมื่อเดือนกว่ามานี้ผมก็บอกว่า พระพุทธรูปเนี่ย คือ หาไม่ยากหรอกนะครับ สร้างเนี่ยเสาชิงช้าก็เยอะนะครับ หรือโรงหล่อก็เยอะ แต่ว่าจะหาวัดถวายนี่ยาก นะครับ เพราะว่าถ้าเป็นวัดที่ท่านสร้างโบสถ์เนี่ยก็มักจะมีเจ้าภาพแล้วนะครับ ต้องเป็นองค์ใหญ่เลย แต่แบบที่เราตั้งใจจะไปถวายกันเนี่ย50 นิ้ว 60 นิ้วแบบเนี้ย ท่านไม่มีที่ไว้นะครับ แล้วจากประสบการณ์เนี่ยอย่างผมเป็นลูกศิษย์วัดป่าอัมพวันที่ชลบุรีเนี่ยโอ้ท่านปฏิเสธคนไปเยอะเลยนะครับท่านไม่ได้รับเพราะว่าไม่มีที่จะไว้นะครับ ผมก็เลยเสนอว่าวัดที่พวกเราเคยไปถ่ายรูปกันมาเนี่ยนะครับ วัดป่าหนองแซงของหลวงปู่เสนปัญญาธโลเนี่ย ที่เป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่ที่มีโครงนะครับ เดี๋ยวจะส่งรูปไปให้พวกเราดูเนี่ยนะครับ ท่านเนี่ย ทำเรื่องโครงสร้างเนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้ว นะครับ ก็เหลือในส่วนของผิวแล้วล่ะ ตอนนี้ก็มีการเคลือบผิวเป็นชั้นชั้นชั้นไปนะครับ ท่านก็บอกว่าท่านก็เหมือนกับบอกบุญน่ะว่าเราจะรับไปสักชั้นหนึ่งไหม นะครับ ผมก็ บอกท่าน ผมก็คิดว่าเป็นโอกาสที่ดีอะนะครับ ที่ได้ทำบุญผิวพุทธรูป นะครับ ก็เลยรับท่านไปนะครับ แล้วก็มาเล่าให้กับ เหมียวกับอุ้ยฟังว่าได้ทำพุทธรูปเนี่ยทำผิวพุทธรูปองค์ใหญ่ดีกว่า องค์นี้องค์ใหญ่มาก แล้วที่มาที่ไปเนี่ยคือหลวงปู่ท่านก็นิมิตนะครับพระพุทธเจ้าเนี่ยมาให้สร้าง เพื่อจะค้ำยันประเทศนะครับ ให้ผ่านพ้นวิกฤตต่างๆ ท่านเริ่มมาตั้งแต่ยังไม่มีวิกฤตอะไรเลยนะครับ แล้วท่านบอกว่าท่านสลบไป3 รอบแล้วนะ สร้างพระพุทธรูปองค์นี้เพราะว่า ต้องมีบารมีมากจริงๆ นะครับ แล้วผมก็เห็นว่าท่านอายุมากแล้ว ถ้าเรามีส่วนช่วยให้ พระพุทธรูปเสร็จสมบูรณ์เนี่ยนะครับ ก็เป็นบุญใหญ่มหาศาลเลยอะนะครับ ที่เราจะมีโอกาสทำพระพุทธรูปใหญ่ขนาดนี้นะครับทำผิวพระพุทธรูปนะครับ ก็เลยชวนเพื่อนๆนะครับ ที่เป็นกลุ่มที่ช่วยกันจัดงานคราวที่แล้วนะครับ ก็มีเหมียวชองอุ้ยแอลนะครับ แล้วก็จ๋าแล้วก็บี ขอความเห็นนะครับ เพื่อนๆก็บอกว่าโอ้ก็น่าจะแบบโปรโมทไปในกลุ่มใหญ่เลยนะครับเพราะเราจะได้ถือโอกาสไปเที่ยว แล้วก็เป็นการทำบุญร่วมกันนะครับ เพราะกว่าจะกฐินอีกทีเนี่ยก็นู่นต้องสิ้นปีนะครับ ระหว่างนี้เราจะได้เป็นผ้าป่า ซึ่งก็จะเป็นผ้าป่า เฉพาะกลุ่มเราอะครับ หมายความว่าคือกฐินเนี่ยปีนึงมีครั้งเดียวไง แต่ผ้าป่าเนี่ยกลุ่มไหนก็กลุ่มนั้นก็จัดไปก็กำหนดวันกับท่านไป ก็จะมี เป็นผ้าไตรจีวรนะครับ แล้วก็มีปัจจัยที่จะ ร่วมในการทำผิวพุทธรูปไป นะครับ ก็เลยมาประชุมกันทางซูมเนี่ยแหละครับ เพื่อนๆก็บอกว่าก็น่าจะ อัดไว้เลยนะครับ แล้วก็แจ้งกับพวกเราทางซูม เพราะว่าถ้าเขียนไปเนี่ย ก็ไม่รู้ใครจะอ่านมากน้อยแค่ไหนนะครับ ก็ ตอนนี้ก็เดี๋ยวให้ อุ้ยอุ้ยแชร์หน่อยครับ อุ้ย
ค่ะ สวัสดีค่ะ เราว่าเป็นโอกาสที่ดีนะคะ ที่เต๋าบอกบุญอันเนี้ยเราจะได้มีโอกาสร่วมกันสร้างพระพุทธรูปที่ยังไม่เสร็จสมบูรณ์เนี่ยให้เสร็จสมบูรณ์ แล้วก็ จากอานิสงส์จากการที่ทำพระพุทธรูปองค์ใหญ่มหึมาขนาดนี้ที่เราไปถ่ายรูปกันเราคงจำได้นะคะ ให้เสร็จสมบูรณ์เนี่ยอานิสงส์ใหญ่หลวงนักนะคะ จะช่วยให้เราเนี่ย แล้วยิ่งพื้นผิวของพระพุทธรูปเนี่ยทำให้เราเนี่ยผุดผ่องสวยงาม ผิวพรรณเรา60กันแล้วเนี่ยเราจะได้แบบ สวยงามตลอดกาลอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็เจริญด้วยทรัพย์สมบัติบริวารสมบัติยศถาบรรดาศักดิ์แต่ก็อันนี้ก็แล้วแต่นะคะเพื่อความสุขความเจริญ แล้วก็มีความสุขกายสบายใจของเรา ยิ่งพระพุทธรูปอีกหน่อยเนี่ย ถ้าสวยงามตาแล้วก็มีคนไปกราบไหว้บูชามากมายเนี่ยนะคะ อานิสงส์เหล่านี้ก็จะย้อนกลับมาให้เพื่อนๆทุกคนด้วย เพื่อที่จะให้มีความสุขสมบูรณ์ยิ่งยิ่งขึ้นไปจากทุกข์ก็จะกลายเป็นสุข ทุกข์มากก็จะกลายเป็นทุกข์น้อยนะคะ <laughs> ชักชวนนะคะค่ะ
อ๋อ ไหนบอกพูดไม่เก่งไงอุ้ย
<laughs>
ป้าแอ๋วป้าแอ๋วป้าแอ๋ว say a few words ป้าแอ๋วเอาหน่อยโอ้โห
เป็นไรไม่เป็นไรค่ะให้น้ำเหมียวเลย ให้น้ำเหมียวเลยค่ะ
น้าเหมียว
ให้
น้ำเหมียวมาเลย
น้าเหมียวพร้อมแล้วน้าเหมียวพร้อมแล้วใส่ไมค์
ขอบีก่อนอย่างน้าเหมียวยังไม่พร้อมขอบีก่อนนะคะ
น้าเหมียวกำลังล่างอยู่เพราะว่าน้าเหมียว
ขอบี ขอบีกับช่อง
เชิญท่านคณบดีครับ
พี่ชองพี่ชอง
บี
ก็จริงๆนะครับในการสร้างพระเนี่ยบางทีเราก็อาจจะ ต้องมองอีกในมุมหนึ่งว่าก็คือพระพุทธรูปเนี่ยเป็นถาวรวัตถุนะครับ ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่จะเป็นเครื่องช่วยสืบพระศาสนาต่อไปให้ยืนยาวนะครับ คือหมายความว่าถาวรวัตถุเนี่ยก็คือเป็นสิ่งซึ่งคงทนอยู่นานนะครับ อีกอาจจะเป็นหลายร้อยปีพันปีนะครับ ถ้าไม่ผุพังไปก่อน เพราะฉะนั้นก็คือว่าในการที่เรามีโอกาสได้ มาสร้างพระพุทธรูปองค์ใหญ่นะครับ ในครั้งหนึ่งในช่วงชีวิตของเราเนี่ย ผมคิดว่าเป็นสิ่งซึ่งเป็นมงคลชีวิตกับเรา แล้วก็เป็นมงคลชีวิตกับครอบครัวกับคุณพ่อคุณแม่ของเรานะครับ ก็อยากจะเชิญชวน ให้พวกเรานะครับเพื่อนๆนะครับ ในถ้ามันมีโอกาสได้ทำบุญใหญ่แบบนี้นะครับ จะ 10 บาท 20 บาทเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆได้ช่วยกันนะครับ ในโอกาสนี้เรา ในพวกเราเนี่ยครับที่เห็นซูมกันอยู่นี้ก็เป็นหนึ่งเป็นคิดว่าเป็นตัวแทนของพวกเรานะครับ ที่ถ้าหากเพื่อนๆไม่สามารถไปร่วมงานในครั้งนี้ได้ก็ พวกเราเนี่ยจะทำหน้าที่นะครับนำบุญจากของเพื่อนๆที่ ได้นำมาถวายในการสร้างนี้ได้ไปถวายสร้างพระพุทธรูปต่อไปนะครับ ก็อยากจะเชิญชวนเพื่อนๆทุกคนนะครับ ได้ช่วยกันนะครับคนละเล็กคนละน้อย เพื่อที่จะได้ร่วมบุญในครั้งนี้นะครับ
โอเคครับ
เยี่ยมเลยเยี่ยม
ถ้าพี่จ่องบอกว่าเพื่อนๆถ้าไปไม่ได้ก็พยายามจัดเวลาถูกไหมพี่จ่อง พยายามจัดเวลาให้ไปให้ได้
ก็ ถ้าเพื่อนๆมีเวลานะครับเพื่อนๆคนไหนมีเวลาว่างๆเนี่ยนะครับ
เออ
ก็คือจังหวัดอุดรธานีเนี่ยเป็นจังหวัดซึ่งมีความน่าเที่ยวหลายแห่ง มีแหล่งท่องเที่ยวหลายแห่ง ซึ่งผมเองเนี่ยก็มีโอกาสได้ไปจังหวัดอุดรธานีเนี่ยหลายครั้งนะครับ แต่คิดว่าเดี๋ยวจะพยายามนะครับ ถ้าเพื่อนๆไปด้วยจะพยายามจัดโปรแกรมที่น่าจะเหมาะสมกับพวกเราได้มาสนุก
เย่
ได้มากินของอร่อยนะครับ
โอ้โห
ได้ไป สวนเสเฮฮากันภาษาเพื่อน ในอีกบรรยากาศหนึ่งก็อยากจะขอเรียนเชิญเพื่อนๆทุกคนนะครับ
โอเค
ได้มา ช่วยกันคนเล็กคนละน้อยนะครับร่วมทำบุญด้วยกันนะครับ
โอเค งั้นขอเชิญพี่บีครับพี่บี
ก็ จาก2ครั้งนะครับที่เราไปทำบุญร่วมกันนะผมมีความรู้สึกว่ามีปิติมากเลยเพราะในชีวิตประจำวันก็ หาโอกาสยากนะที่จะไปกราบนะครับพระนะครับพระสงฆ์ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะครับแล้วก็ได้มีโอกาสทำบุญ แล้วก็มีโอกาสได้เจอเพื่อนๆเพราะฉะนั้นเนี่ยก็พยายามส่วนตัวเองจะพยายามปลีกเวลานะครับที่จะไปร่วมกิจกรรมนะครับแล้วก็การทำบุญครั้งนี้ก็เป็นอีกหนึ่งงานบุญที่ผมคิดว่าพวกเราก็นะครับมีโอกาสไปทำร่วมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับก็เป็นสิ่งที่ดีมากๆ แล้วก็จะได้มีโอกาสที่จะได้คุยได้เจอกันนะครับได้รำลึกถึงความหลังกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับก็ไปนะครับเชียร์ให้ทุกคนถ้ามีเวลาว่างก็นะครับ
โอเคครับ
ไปเจอกันครับผมไปร่วมทำบุญ
วันที่เท่าไหร่พี่บีวันที่เท่าไหร่พี่บี
วันที่3วันที่4เมษายนนะครับครับซึ่งมีเวลาประมาณสัก2เดือนจากนี้เพื่อนๆคงวางสเกจได้นะครับวางตาราง
อืม
นะครับแล้วก็ไปด้วยกันนะครับ
โอเคครับอ้าวป้าเหมียวป้าเหมียวสคริปต์เสร็จ
เหมียวค่ะเหมียวค่ะ
ป้า <laughs> ไม่ป้าไม่มีสคริปต์แต่ว่าป้าก็คิดถึงนะว่า
แล้วใช่ไหมป้าเหมียว
ครูบาอาจารย์เนี่ยหลายองค์มากเลยเคยเตือนพวกเรามาตลอดเลยซึ่งเต่าก็คงทราบแล้วเพื่อนๆทุกคนก็คงทราบว่ากึ่งพุทธกาลไปแล้วเนี่ย มันเป็นวิกฤตเลยของโลกเพื่อนๆก็จะสังเกตเห็นแล้วว่าตอนนี้เรา ก็คืบคลานเข้ามาให้เราเห็นชัดขึ้นตอนแรกเราก็ เนาะครูบาอาจารย์พูดเราก็เฉยๆนะแต่เนี้ยมันชัดเจนขึ้นที่ได้เห็น วิกฤตของโลกเราเนี่ย แล้วก็ การที่เราแบบเดี๋ยวทำกฐินอีกแล้วอาจจะมาทำผ้าป่าอีกแล้วเนี่ย อันเนี้ยนะคะมัน บอกไม่ถูกเนาะคือว่าถ้า อยากให้เชิญชวนให้เพื่อนๆเนี่ย ได้ข้ามพ้นไอ้สิ่งที่ครูบาอาจารย์ได้เตือนมาแล้วเนี่ยนะคะว่า อาจจะว่าเป็นความเชื่อที่ว่าเอ๊ะ มันจะจริงไหมแต่ว่าก็เห็นเด่นชัดขึ้นว่าโลกเราเนี่ยกำลังประสบวิกฤตทั้งโรคทั้งโลกอะไรเลยเนี่ย เยอะเยอะแยะมากมายแล้วครูบาอาจารย์ก็บอกว่าสิ่งที่จะทำให้เราเนี่ยรอดปลอดภัยได้ก็คือการสั่งสมบารมีธรรม ไม่ ซึ่งเห็นในไลน์กลุ่มก็เห็นแก้วเนี่ยแก้วชายเนี่ยก็ไปทาสีวัดไป ปิดทองพระพุทธรูปอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเพื่อนแล้วก็เพื่อนอีกหลายคนก็สั่งสมบารมีธรรมมาตลอดนะฮะ ครูบาอาจารย์ก็บอกเนี่ยสิ่งเนี้ยเป็นสิ่งเดียวที่จะทำให้เราแล้วก็ลูกหลานพ่อแม่เราลูกหลานเราคนในครอบครัวเราเนี่ยรอดอย่างเช่นรอดจากการไม่เป็นโควิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าอันเนี้ยมันเป็นปัจจัตตังเนาะซึ่งตัวเองก็พิสูจน์มาแล้วว่ามันเป็นปัจจัตตังว่า ถ้าเราสั่งสมบารมีธรรมไปเรื่อยๆเนี่ยฮะโดยเราไม่รู้ตัวเนี่ย ก็ อยากให้เพื่อนๆเพื่อนๆก็ เห็นเพื่อนๆทำกันอยู่แล้วนะคะแต่ทีเนี้ยเราเนี่ยซึ่งสามารถที่จะรวมกลุ่มกันได้ เราได้ทำอะไรดีๆด้วยกันทุกปีอย่างเงี้ยนะคะมันเป็นการสร้างพื้นฐานให้ชีวิต อย่างดีเลยใช่ไหมเต๋า
ใช่ใช่
<laughs> เนี่ยเราก็ไม่รู้ไปพูดในแง่นี้นะก็คือเพราะฉะนั้นเราก็อ้าวจัดอีกแล้วจัดอีกแล้วก็ พอมีอุ้ยชวนเต๋าอ้าวเต๋าก็เริ่มหาแล้วจัดอีกแล้วแต่เนี่ยจะ เราต้องจัดนะคะจัดแล้วเพื่อนๆก็ร่วมกันค่ะ เราเองก็ไม่ได้มีมากอะไรแต่ว่า ค่อยๆสั่งสมบารมีธรรมไปเรื่อยๆเนี่ยเราว่าเขา
อืม
เนาะใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ <chuckles> เห็นด้วยค่ะ <laughs>
ด้วยเห็นด้วย ค่ะ
<laughs>
เห็นด้วย
จ๋าค่ะจ๋า
อ่า
เออเออ
ครับ พี่จ๋าพี่จ๋า
เหมียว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 อีกไหม <chuckles>
ไปแล้วค่ะก็ทำตามกำลังศรัทธาค่ะไม่มากไม่จำเป็นต้องมากอะค่ะใครมีน้อยทำน้อยใครก็อยากทำเท่าไหร่ก็ทำอะค่ะนะคะเรื่องบุญเนี่ยนะคะ
เออ อ่า
แค่นั้นนะคะ
พี่แอ๋วอ่ะพี่แอ๋วป้าแอ๋วพูดหน่อยป้าแอ๋ว
พูดนิดนึง เดี๋ยวรายละเอียดทั้งหมดนะคะ ก็ น้าเต๋าก็จะค่อยๆเขียนมา และเดี๋ยวจะส่งเป็นรายตัวเหมือนเดิมทุกครั้ง เหมือนกับที่ทุกครั้งที่ทำอะค่ะ นะคะ แล้วก็ใครจะถามอะไรยังไงก็ถามมาได้ เอาอย่างนั้นดีกว่า
<laughs> ทริปนี้มีปรมาจารย์ช่องมาช่วยคงไม่เหนื่อยอย่าง
จบเลย
<laughs> ก็คงชิวๆเป็นทริปที่น่าที่เราคุยกันไว้ว่าจะเอาชิวๆนะจะไม่ลุยเหมือนครั้งที่แล้ว
ใช่ใช่ ใช่ใช่
อ้อลุยจนอ้อสลบเลยคราวที่แล้ว
<chuckles>
<laughs> เปล่าเปล่าอ้อไม่ได้สลบหรอกค่ะ <laughs> แต่ว่าอ้อบอกเหนื่อยมาก ก็คือเราจะเป็นทริปที่ชิลๆไปวัดน้อยหน่อยแล้วก็ ไปคาเฟ่ไปร้านอาหารอร่อยอร่อยอะไรอย่างนี้บ้าง เอ้ยเดี๋ยว
โอเค
มีช่องช่วยแล้วสบายแล้ว <laughs> เรื่องเที่ยว
ครับถ้างั้นก็ขออนุญาตสรุปนะครับก็เดี๋ยวก็จะเขียนเป็นโปรแกรมคร่าวๆนะครับเรื่องโปรแกรมเที่ยวพี่ช่อง กับพี่เหมียวนะครับก็จะช่วยกัน เกลาโปรแกรมนะครับแล้วก็จะแจ้งให้กับพวกเรานะครับส่วนวันที่เนี่ยนะครับก็เป็นวันที่ 3-4 เมษายนนะครับเป็นเสาร์อาทิตย์ก็คิดว่าพวกเราส่วนใหญ่คงจะไปได้ นะครับส่วน แผ่นเขาเรียกว่าใบฎีกาเนอะใบฎีกาผ้าป่านะครับก็คงเป็นแบบเดิมนะครับ ป้าแอ๋วก็จะแจ้งไปนะครับพวกเราที่อยากที่จะ ไปชักชวนนะครับให้ ญาติธรรมคนรู้จักคนสนิทได้ร่วมบุญเนี่ยเราก็จะได้ส่งนะครับทำแบบเดิมนะครับทำแบบเดิมนะครับแล้วก็ ผมเมื่อกี้ผมลืมแจ้งเนอะนะครับหลวงปู่ท่านบอกว่าถ้าใครที่ทำครบ 25,000 เนี่ย ก็จะมีชื่อสลักที่ฐานพระพุทธรูป นะครับซึ่งอุ้ยบอกโอ้ยเราอยาก นะครับ <chuckles> วันข้างหน้าเหลนไปบอกเนี่ยย่าอุ้ยนี่ไงย่าอุ้ย อารยาได้ทำเอาไว้นะครับก็เป็นไงฮะเป็นเครื่องระลึกนะครับถึงบุญใหญ่ที่ได้ทำกันนะครับแต่อย่างที่เหมียวบอกนะครับบุญเนี่ย เป็นที่พึ่งจริงนะครับผมว่ามีประสบการณ์เยอะเลยนะครับเพราะว่าผมทำแอมเวย์เนี่ยผมก็เจอคนหลากหลายนะ ผมก็พบว่าคนที่เขาสั่งสมบุญตลอดเนี่ย เขาก็พูดง่ายๆเขาก็ไม่ค่อยเจอวิกฤตอะไรหรอกเจอเขาก็ ซอฟอะนะครับเบาอะเพราะว่าเขาสร้างมาตลอดของเขาอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็เป็นบุญใหญ่นะครับเป็นพุทธานุสติทุกๆกราบที่คนไปกราบไปไหว้เนี่ยองค์นี้จะอยู่อีกไม่รู้เป็นกี่ร้อยกี่พันปีเนี่ย นะครับเราจะได้อานิสงส์ที่ยิ่งใหญ่ไปด้วย นะครับก็ เชิญชวนทุกคนนะครับ
เดี๋ยวขอพูดหน่อยค่ะ
วันนี้ ได้ครับ
ว่า ใบฎีกานะคะ ก็จะเหมือนทุกครั้งทุกหมายถึงว่าทุกปีนะคะที่ ปีแรกแล้วก็ปีที่สองเพราะฉะนั้นจะใช้ก๊อปปี้เหมือนเดิมนะคะ เพื่อนๆอย่าสงสัยว่าประมาณว่าอันนี้ทำไมฉันมาเป็นประธานหรือว่าจะทำไม คือเหมือนทุกครั้งเลย
เออเรื่องนี้
ใช้ชุดเดิมอะค่ะ
เออใช่ใช่เออจากที่แอลพูดเนี่ยขอเสริมหน่อยนะคะคือบางคนเนี่ย ยังไม่เข้าใจคือว่า เออทำไมเอ้าเต๋าเอาชื่อทุกคนขึ้นไปเป็นประธาน คือจุดประสงค์ของเราเนี่ยคือว่า การที่เราจะไปเป็นเจ้าภาพกฐินหรือเจ้าภาพผ้าป่าแต่ละครั้งเนี่ยนะคะแล้วก็โดยเฉพาะในที่เนื้อนาบุญหรืออย่างวัดป่าเนี่ยนะคะ มันยากมากเลยที่เราจะได้เป็นประธานเนี่ยนะคะซึ่งมีอานิสงส์มากนะเต๋าก็เลย แชร์ให้เพื่อนๆทุกคนเนี่ยนะคะเพื่อนๆทุกคนได้เป็นประธานจะมากจะน้อยเนี่ยไม่ต้องสนใจเลยค่ะเพราะว่าบางคนเนี่ยอย่างที่เพื่อนๆก็ทราบว่าบางคนเนี่ยทำบาทหนึ่งเนี่ยแต่เขามีจิตศรัทธานะคะแล้วก็มีจิตแน่วแน่เนี่ยดีกว่าคนทำเป็นล้านที่ไม่ได้ <laughs> เพื่อนๆก็คง
ไม่มีศรัทธา
ไม่ได้มี
อืม
จิตใจที่จะถวายจริงๆที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้น
อืม
เท่าไหร่ก็มีอานิสงส์ทั้งนั้นเลยอะ ค่ะ <laughs> แต่อยากจริงๆอยากให้เพื่อนๆทุกคนเลยคราวนี้ค่ะอยากให้เพื่อนๆทุกคนร่วมกันค่ะ ครั้ง ที่ผ่านๆมาเนี่ยยังไม่ค่อยหนำใจอะพูดภาษา <laughs> คืออยากจะให้เพื่อนๆทุกคนในรุ่นเนี่ย
<laughs>
ร่วมกันถ้าใครไปได้ก็ ไปกับพวกเรานะคะ
ครั้งแรกเท่าไหร่แอลครั้งแรก40ใช่ปะ
ค่ะ ใช่ค่ะครั้งแรก40แล้วก็มา 30มา30กว่า30อะค่ะ
คราวนี้50เลยไหม
<laughs>
โอเคนะครับถ้าอย่างนั้นก็ เอาตามนั้นนะครับ เดี๋ยวก็จะ ส่งรายละเอียดไปในห้องไลน์